พี่มาร์ชพี่เรียนจบบริหารธุรกิจที่ไหนนะ
อืมเอ่อจุฬาครับ
จุฬาเรียนจบบริหารธุรกิจที่เทศจุฬามาแสดงว่าพี่ก็ต้องผ่านงานทำธุรกิจมาค่อนข้างประมาณหนึ่งเลยปะ
ก็มีโอกาสได้ลองทำนู่นนี่นั่นตามแบบช่วงวัยตามสิ่งที่เราสนใจอะไรเงี้ย
เรา ครับรีเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะเอางี้ก่อนดีกว่าก่อนที่จะเริ่มทุกอย่างทำไมถึงเข้าบริหาร
มาม้าเลือกให้ นี่พูดจริงนะคือจริงๆอะอยากเข้านิเทศ
อ๋อ อ้าว
แล้วแบบตอนนั้นก็คือคือก่อนหน้านั้นอยากเข้าหลายคณะมากจนสุดท้ายในโค้งสุดท้ายแบบเฮ้ยมาม้าอยากเข้านิเทศแล้วก็เราเราก็สอบมาแล้วแล้วก็ลังเลแต่มาม้าบอกว่าเฮ้ยขอเข้าบัญชีได้ไหมเพราะมาม้าจบบัญชีมาแล้วแบบอยากให้เรียนอะไรที่มันเป็นวิชาชีพเผื่อวันนึงแบบเราไม่ได้ทำวงการแล้วตอนนั้นมันก็เริ่มมีแบบงานวงการเข้ามาบ้างอะไรเงี้ย
ครับ อ่า อ๋อเฮ้ยแต่พี่น่าจะเล่นซีรีส์เล่นอะไรมาก่อนก่อนน่าจะเข้ามหาลัยแล้วปะ
ไม่ไม่ไล่ๆกันจำได้ว่าเราได้เล่นโฮมหลังจากสอบโอเน็ตเสร็จคะแนนยังไม่ประกาศจำได้เลยไปลุ้นผลเอ็นที่ที่เชียงใหม่
อ่า แล้ว Play Channel อ่ะ
อันนั้นหลังจากนั้น
อ๋อโอเคต่อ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 
ใช่ อืมอืมก็นั่นแหละก็ประมาณว่าเหมือนเราสนใจว่าเฮ้ยพอทำวงการบันเทิงแบบมันเริ่มแบบน่าสนใจดีก็เลยแบบเอ้ยอยากรู้เบื้องหลังด้วยมาม่าก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆเบื้องหลังมันเรียนรู้ได้จากแบบนอกโรงเรียนนะเราไปทำงานก็ได้มาม่าแบบขอให้เข้าบัญชีไว้
ครับ อืม อืม อ่า
แล้วก็เลยตามใจ
ก็เลยไปเข้าบัญชีก่อนตอนแรก
แต่ว่าจริงๆสุดท้ายคือเราว่าคิดถูกแล้วที่ที่เข้าบัญชีบริหารที่มามาแนะนำมาก็แบบไปขอบคุณเขาแบบเออดี
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นแสดงว่าเลขพี่ก็ค่อนข้างแน่นเลยดิถ้าอย่างนั้นน่ะ
เด็กๆเรียนชอบเลขชอบคำนวณ
หรอ
อืม
อ๋อ
แต่พอพอมหาลัยเจอบัญชีก็ไปก็หงายเหมือนกันนะหงาย
ไม่พูดจริงๆเลขที่เราเจอตอนมัธยมกับเลขที่ตอนที่เราเรียนบัญชีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบ
ไม่เหมือน
ตัวเลขเออ
ไม่เหมือนไม่เหมือนคนละคนละคนละแนวเออมันจะแบบไม่ค่อยเหมือนกัน
อืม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  งั้นแสดงพวกทฤษฎีทฤษฎีอะไรต่างๆนู่นนี่นั่น
ณสิบปีที่แล้วรู้
แต่ตอนนี้ไม่รู้แล้ว
คืนคืนอาจารย์หมดละ
อ่ะกลับมาที่เรื่องทำไมเรื่องคณะบริหารก็รู้แล้วว่าแม่เป็นคนเลือกให้แล้วธุรกิจที่พี่เริ่มทำ
อืม
เลือกทำอะไรอันแรก
ต้องต้องย้อนนิดนึงคือคือพอเราเรียนอ่ะเราเป็นเด็กบริหารด้วยกันเนี่ยมันจะมีสังคมที่แบบเหมือนพอเราได้ความรู้มา
ครับ
เราอยากจะลองแบบมีไฟอ่ะอยากลองแบบเฮ้ยเราเรียนวิชาหุ้นเราลองเราลองเล่นหุ้นเราเรียนวิชาบริหารลองทำธุรกิจ
อ่า
อ่าเราก็เลยแบบแล้วพอเด็กวัยรุ่นที่กำลังมาอยู่ในวัยพิสูจน์ตัวเองมันอยู่ด้วยกัน
ครับ
เราก็เลยอยากทำธุรกิจขึ้นมาอืม
อ๋อก็คือทุกอย่างมันเริ่มมาจากไฟของพี่คือ passion ของพี่ passion คือเป็นตัวเริ่มทุกอย่าง
จากตัวเราด้วยรวมไปถึงสังคมที่มันอยู่รอบตัวเราด้วยมันมันจะคอยผลักเราว่าแบบเฮ้ยเราน่าจะลองความรู้ในหัวเรานะที่เราเรียนมาปกติแบบเรียนมาปุ๊บสอบในห้องเรียนไม่มีประโยชน์อะไร
อ๋อ ครับ อ่า
A เกรด A เกรด B มันพิสูจน์อะไรตัวเราไม่ได้แต่แบบถ้าเราไปลองทำธุรกิจแล้วแบบถ้ามันสำเร็จนะนะค่อยพิสูจน์พวกเรา
อ่า อ่านั่นหมายความว่า atmosphere สถานภาพแวดล้อมมีส่วนในการทำให้เราหล่อหลอมเป็นคนยังไง
อืม มีส่วนเยอะมีส่วนเยอะ
อืมโอเคอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์นะครับผมคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกัน กดหน่อยดิ โหใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเหรอ ขอร้องอะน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 ะ